ลูกกูหว่างนี้ทำงานเดือนเป็นแสน นาน นาน แรกเดือนก่อนเสียงว่าซื้อรถให้แควนมันคันหนึ่ง 700,000 นาน นาน นาน
ใช่ตรงนั้นนะ ผ่อนเลย
700,000 ผ่อนกันนาน ซื้อรถไว้
<laughs> ลูกบ่าวกูก็ทำงานเดือนเป็นแสน
นาน นาน
เสียงว่าเดือนนี้ซื้อบ้านให้แควนมันหลังหนึ่ง 1,300,000
นาน นาน นานว่า 700,000 นาน ลูกสาวกูเรียนราม ได้ผัวสองคน นาน นาน ได้กันนานเลย มันดีพรือได้ผัวสองคน
ไม่ดีพรือ เดือนก่อนผัวคนแรกซื้อรถให้คันหนึ่ง 700,000 นาน นาน พอเดือนนี้ผัวอีกคนหนึ่งซื้อบ้านให้หลังหนึ่ง 1,300,000 นาน
<laughs>
น่าโตก็ลูกโบเราแล้วนาน
กว่ามัน